เมดเวเดฟออกมากล่าวหาทรัมป์ว่ากำลังเล่นเกมขีดเส้นตาย พร้อมเตือนผู้นำสหรัฐให้ตระหนักว่ารัสเซียนั้นมีศักยภาพในการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์แบบยุคโซเวียตเป็นทางเลือกสุดท้าย หลังจากที่ทรัมป์บอกเมดเวเดฟว่าให้ ระวัง คำพูด
But we will have full access into Indonesia.
ทรัมป์เล่นเกมขีดเส้นตาย กำลังกลาย
And we have a couple of those deals that are going to be announced.
เป็นสงครามโลกรัสเซียแฉท
India basically is
รัมป์สั่งเตรียม
working along that same line.
ทำสงครามนิวเคลียร์
We're going to have access into India. And you have to understand, we had no access into any of these countries. Our people couldn't go in. And now we're getting access because of what we're doing with the tariffs. So they're paying 19% and we are not paying anything.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับวิวาทะสนั่นการปะทะคารมกันระหว่างทรัมป์กับเมดเวเดฟนี่แหละครับซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ทรัมป์นี่แหละครับได้เปลี่ยนเส้นตายใหม่ 50 วันกลายเป็น 10 วันนะครับเพื่อกดดันรัสเซียซึ่งมันก็จะครบกำหนดในวันที่ 8 สิงหาคมที่จะถึงนี้เลยนะครับกลายทำให้เมดเวเดฟนี่แหละครับผู้นำปากกล้านะครับผู้ที่เคยเป็นประธานาธิบดีขัดตาทัพนะครับให้กับปูตินช่วงที่ยังไม่แก้รัฐธรรมนูญจนสามารถแก้เสร็จและปูตินสามารถดำรงตำแหน่งนะครับประธานาธิบดีจนยาวนานจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับเมดเวเดฟกลายเป็นผู้นำปากกล้าคนสำคัญนะครับที่จะออกมาปะทะกับทางฝั่งของอเมริกาอยู่เรื่อยๆและเขานั้นเป็นตัวแทนชนชั้นนำของทางฝั่งรัสเซียกรณีที่เกิดวิวาทะกันจนลากอาวุธนิวเคลียร์มาข่มขู่กันนี่แหละครับมันดูเหมือน มันทำให้สถานการณ์มันบานปลายมากขึ้นท่านผู้ฟังครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐระบุนะครับว่าเขาไม่อาจดูเบากับคำพูดใดๆที่เกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ได้และอเมริกานี่แหละครับจำเป็นต้องพร้อมเต็มขั้นสำหรับความเป็นไปได้ที่จะเกิดจากการเผชิญหน้าใดๆตอบสนองในสิ่งที่เขาให้คำจำกัดความว่าเป็นคำขู่ที่ไม่เหมาะสมของดมิทรี เมดเวเดฟนะครับอดีตประธานาธิบดีรัสเซียตามรายงานของสื่อ RT News สื่อมวลชนของรัสเซียท่านผู้ฟังครับสื่อมวลชนของมอสโกนี่แหละครับออกมารายงานระบุนะครับว่าทรัมป์สั่งให้สหรัฐนี่แหละครับเตรียมพร้อมทำสงครามนิวเคลียร์กับรัสเซียท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นชนวนสำคัญของเหตุการณ์ใหญ่ซึ่งทุกครั้งของเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นกับโลกของเรานี่แหละครับมันก็จะเกิดขึ้นจากคำพูดเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับจนบานปลายกลายเป็นวิกฤตของโลกเราซึ่งสงครามของโลกเรานี่แหละครับมันเกิดขึ้นมาแล้วถึง2ครั้ง ท่านผู้ฟังครับในระหว่างการแถลงข่าวที่ทำเนียบขาวเนี่ยแหละครับทรัมป์ชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่เขาสั่งประจำการเรือดำน้ำนิวเคลียร์2ลำเมื่อวันศุกร์ที่1สิงหาคมนี่แหละครับเขาประกาศนะครับว่าส่งเรือดำน้ำ2ลำเข้าประจำการในพื้นที่ใกล้รัสเซียในพื้นที่เหมาะสมเพื่อตอบโต้ท่าทีข่มขู่คุกคามจากเมดเวเดฟบนสื่อสังคมออนไลน์โดยทรัมป์ระบุนะครับว่าเราจำเป็นต้องทำเช่นนั้นเราแค่ต้องระมัดระวังมีคำขู่และเราคิดว่ามันไม่เหมาะสมดังนั้นผมจึงทำมันบนพื้นฐานของความปลอดภัยสำหรับประชาชนของเรามีคำขู่มาจากประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีรัสเซียและเราจะต้องปกป้องประชาชนของเรา ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางสัปดาห์นี่แหละครับเมดเวเดฟนั้นแสดงปฏิกิริยาเดือดดาลนะครับต่อกรณีที่ทรัมป์นี่แหละครับกำหนดเส้นตายให้รัสเซียและกดดันอินเดียให้ละทิ้งคำสัญญาที่พึ่งพิงพลังงานรัสเซีย ซึ่งเขาระบุนะครับว่าเกี่ยวกับคำขู่ที่จะทำให้เศรษฐกิจอินเดียและรัสเซียต้องดับสูญ มันเป็นการก้าวเข้าสู่เขตแดนที่อันตรายบางทีเขาควรนึกถึงหนังเรื่องโปรดของเขา The Walking Dead และพึงระลึกได้รู้ว่าอันตรายของตำนานมือมัจจุราชหรือว่า Dead Hand นี่แหละครับซึ่งมันก็คือระบบป้องกันของรัสเซียที่ใช้โจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์โดยอัตโนมัติซึ่งมันก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย สหภาพโซเวียตนั้นว่ามันจะเป็นอย่างไรเรียกได้ว่าเมดเวเดฟนี่ครับเอาคำขู่ของปฏิบัติการที่เคยมีอยู่ในสหภาพโซเวียตในเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ขั้นตอนสุดท้ายถ้าเผื่อผู้นำนี่แหละครับไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้กลายเป็นคำขู่การใช้นิวเคลียร์ที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยแหละครับต้องมาแสดงปฏิกิริยาโดยการนำเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นี่แหละครับไปดำเนินการตามตำแหน่งที่เขาบอกว่าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ท่านฟังครับดูเหมือนว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นในวิวาทะครั้งนั้นก็คือการพาดพิงถึงความร้อนแรงนะครับความหลังที่ทรัมป์พาดพิงเมดเวเดฟนะครับว่าเขาเป็นผู้นำที่ล้มเหลวและขี้เมาและเตือนเขาให้ระมัดระวังคำพูดส่วนเมดเวเดฟนี่แหละครับซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสภาความมั่นคงรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียตอบโต้ด้วยการส่งสารเตือนเกี่ยวกับการยั่วยุมอสโกแบบเลยเถิดอ้างอิงถึงระบบตอบโต้ทางนิวเคลียร์อัตโนมัติที่ชื่อว่าเพอริเมอร์นี่แหละครับซึ่งเป็นมีอายุย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยุคสหภาพโซเวียตและสันนิษฐานว่ามันยังมีอยู่ในรัสเซียในปัจจุบัน แม้ว่ารัสเซียนั้นไม่เคยยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการมีอยู่ของระบบดังกล่าวแต่พวกนักวิเคราะห์ตะวันตกเชื่อกันอย่างกว้างขวางนะครับว่ามันจะถูกใช้ในฐานะทางเลือกสำหรับป้องปรามสุดท้ายในกรณีที่มีการโจมตีประหัตประหารผู้นำรัสเซียทรัมป์ประณามวาทกรรมของอดีตผู้นำรัสเซียนะครับว่าโง่เขลาและกำเริบเสบสารเตือนว่าคำพูดต่างๆมีความสำคัญมากและบ่อยครั้งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ตั้งใจกลายเป็นวิวาทะสำคัญซึ่งนำมาสู่การขู่ขวัญ ของกันและกันของสองมหาอำนาจทางอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้าที่จะเกิดวิวาทะจนนำมาซึ่งวิวาทะการเผชิญหน้ากันทางนิวเคลียร์นี่แหละครับทรัมป์และเมดเวเดฟนี่แหละครับซึ่งปัจจุบันเป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียนั้นได้โต้เถียงกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นก็คือการที่ทรัมป์นี่แหละครับประกาศเมื่อวันอังคารที่ 29 กรกฎาคมว่ารัสเซียมีเวลา 10 วันนับจากวันนี้ที่จะตกลงหยุดยิงในยูเครนมิฉะนั้นสหรัฐก็จะสั่งรีดภาษีกับบรรดาชาติที่เป็นลูกค้าน้ำมันของรัสเซียขณะเดียวกันมันก็ยังไม่มีทีท่านะครับว่ารัสเซียนั้นจะยอมปฏิบัติตามกรอบเวลาของทรัมป์หรือไม่เมดเวเดฟนี่แหละครับออกมากล่าวหาทรัมป์เมื่อวันจันทร์ที่ 28 นะครับว่าเขากำลังเล่นเกมขีดเส้นตายพร้อมเตือนผู้นำสหรัฐให้ตระหนักว่ารัสเซียนั้นมีศักยภาพในการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์แบบยุคโซเวียตเป็นทางเลือกสุดท้ายหลังจากที่ทรัมป์บอกเมดเวเดฟนะครับว่าให้ระวังคำพูดเมดเวเดฟนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำฝ่ายต่อต้านตะวันตกที่มีฝีปากกล้าฝีปากจัดคนหนึ่งของเครมลินนับตั้งแต่รัสเซียส่งทหารนับหมื่นๆนายบุกเข้าไปในยูเครนตั้งแต่ปี 2022 ฝ่ายที่วิจารณ์เครมลินมักจะเย้ยหยันเขาว่าเป็นพวกไม่มีหูรูดนะครับปากจัดขณะที่นักการทูตตะวันตกบางคนเชื่อว่าคำพูดของเมดเวเดฟเนี่ยนะครับสะท้อนมุมมองของพวกผู้กำหนดนโยบายระดับสูงในรัฐบาลของรัสเซีย ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนี่แหละครับปูตินนั้นได้ไปพบกับลูคาเซนโกแห่งเบลารุสและอ้างว่ารัสเซียพร้อมที่จะยุติสงครามแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขสุดโต่งตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2067 ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่รัสเซียนี่แหละครับกำหนดขึ้นเองในการที่จะทำให้เกิดสันติภาพซึ่งเงื่อนไขหยุดยิงของปูตินนั้นก็คืออันที่ 1กองกำลังยูเครนนั้นต้องถอนกำลังออกจาก 4 ภูมิภาคได้แก่โดเนตลูฮัน เคอร์ซอน ซาโปริเซียและยูเครนนี่แหละครับจะต้องให้คำมั่นว่าจะไม่เข้าร่วมกับนาโต้โดยเด็ดขาดขณะเดียวกัน ยูเครนนั้นจะต้องยอมรับสถานะความเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดและไม่มีอาวุธนิวเคลียร์สังเกตเห็นไหมครับว่านี่มันไม่ใช่เงื่อนไขของสันติภาพแต่มันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ยูเครนนั้นต้องยอมแพ้ท่านผู้ฟังครับในความเป็นจริงปัจจุบันนี่แหละครับรัสเซียยังไม่สามารถควบคุม4ภูมิภาคได้อย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์รวมถึงเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นซาโปริเซียด้วยซ้ำแต่กลับเรียกร้องให้ยูเครนนี่แหละครับละทิ้งพลเมืองของตนเองที่นั่นซึ่งปูตินนั้นดูเหมือนเขาบ้าไปแล้วล่ะครับที่กำหนดกฎเกณฑ์ออกมาแบบนี้ซึ่งไม่มีใครที่จะยอมรับได้ปูตินยังอ้างว่านะครับรัสเซียนั้นได้ผลิตขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงโอเลสนิกรุ่นแรกและจะส่งมอบให้กับกองทัพแล้วเขายังกล่าวอีกนะครับว่า ขีปนาวุธโอเลสนิกนั้นจะถูกนำไปใช้งานในเบลารุสภายในสิ้นปี 2068 โดยขณะนี้นะครับพวกเขาได้เลือกสถานที่ไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าเขากำลังข่มขู่คุกคามยุโรปด้วยอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้งซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงของปูตินนั้นก็คือการถอดยูเครนออกจากการคุ้มครองของนาโต้ตลอดไปนะครับปล่อยให้เป็นกลางทางทหารซึ่งมันก็จะเสี่ยงต่อการถูกโจมตีอีกครั้งนะครับรัสเซียสามารถครอบครองดินแดนของยูเครนได้ซึ่งไม่อาจยึดครองได้รวมถึงขีปนาวุธนี่แหละครับ ประจำตำแหน่งในเบลารุสนี่แหละครับที่จะเล็งไปที่ยุโรปนั่นก็คือเป็นภัยคุกคามของยุโรปซึ่งเรื่องนี้แหละครับมันทำให้ยูเครนนั้นไม่มีทางป้องกันตัวเองได้อย่างถาวรสรุปก็คือสถานะเป็นกลางนี่แหละครับมันทำให้ศักยภาพทางทหารของยูเครนมันลดลงการยอมสละดินแดนนี่แหละครับมันก็จะส่งเสริมให้รัสเซียลุกดินแดนของยูเครนมากขึ้นซึ่งมันไม่ใช่แผนสันติภาพแต่มันเป็นพิมพ์เขียวสำหรับการรุกรานในอนาคตเงื่อนไขเหล่านี้นี่นะครับมันแสดงให้เห็นนะครับว่าปูตินนั้นไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายสูงสุดของเขาเลยในปัจจุบันนั่นก็คือยูเครนนั้น ที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ไม่สามารถเลือกพันธมิตรได้และยังคงเสี่ยงต่อการรุกรานของรัสเซียตลอดไปนั่นจึงไม่ใช่แผนสันติภาพแต่มันเป็นการปราบปรามด้วยขั้นตอนพิเศษด้วยวิธีพิเศษความเป็นกลางของยูเครนนี่แหละครับมันจะกลายเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับชาติตะวันตกในแง่ของนวัตกรรมทางทหารที่ประสบความสำเร็จในช่วง3 ปีครึ่งที่ผ่านมา ซึ่งเราท่านเนี่ยนะครับก็ได้แต่ภาวนาเลยนะครับว่าอย่าให้สถานการณ์วิวาทะที่เกิดขึ้นจากคำพูดเล็กๆนี่แหละครับมันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าเผื่อมีการลากอาวุธนิวเคลียร์ออกมาเนี่ยเลยครับมันหมายถึงหายนะของมวลมนุษยชาติของเราซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นทั้งโลกเลยครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไม่เกิดขึ้นได้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ